หลวงปู่ศิลาบอก อีกไม่นานหรอกฝั่งโน้นเขาสูญเสียหลายแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในเรื่องของผู้แทนผบ.สูงสุดเข้ากราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านบอกว่า อีกไม่นานหรอกไทยก็ชนะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้แทนผบ.สูงสุดเข้ากราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เพื่อขอกำลังใจให้กับทหารที่อยู่ชายแดน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทตอบว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อีกไม่นานหรอกฝั่งโน้นสูญเสียเป็นพันแล้ว ไทยชนะสงครามนี้ก็จะสงบสุข ท่านผู้ฟังคะ ขอให้หลวงปู่ผู้คุ้มครองทหารแนวหน้า เพื่อต่อสู้ในการรักษาอธิปไตยของไทย หลวงปู่ศิลาบอก อีกไม่นานหรอกไทยก็จะชนะ ฝั่งโน้นสูญเสียเป็นพันแล้ว อีกไม่นานหรอกสงครามก็จะหยุด ไทยก็จะชนะเหมือนเดิม ท่านผู้ฟังคะทางเราได้รวบรวมเกี่ยวกับคำทำนายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเล่าให้ฟัง เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์คำทำนายถ่ายทักของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเล่าให้ฟัง แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใคร หนึ่ง ท่านทำนายว่า ท่านบอกว่าเหตุการณ์สงครามจะสงบจริงๆ เมื่อผ่านไปประมาณ หกถึงเจ็ด วันนับจากวันนี้ สอง จะจบลงโดยผล คือพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะเป็นคนชนะสงคราม สาม บารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า และบารมีของรัชกาลที่สิบ ซึ่งเป็นนอเนื้อพุทธางปูน ผู้ที่มีพุทธภูมิบารมีสูงทั้งสององค์ จะคอยปกป้องประเทศของเรา รวมถึงพระแก้วมรกตและพระสยามเทวาธิราช อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั่วไปทั้งโลกนี้และโลกทิพย์ เทพเทวดาพรหม โดยที่เวทมนต์คนใสมนต์ดำของฝ่ายตรงข้าม ต่อให้ปลุกทั้งป่าช้ามา ก็ไม่สามารถต้านทานกำลังของพุทธคุณได้ สี่ ประเทศไทยจะผ่านพ้นสงครามนี้ด้วยความเสียสละของทหารที่ตั้งใจปกป้องประเทศ จึงขอให้ทุกคนระลึกถึงพระคุณของสามสถาบัน นั่นก็คือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ให้มั่น ทหารปกป้องชาติ ปกป้องแผ่นดิน ปกป้องกษัตริย์ และปกป้องพวกเรา ต่อไปนี้ขอมอบกำลังใจให้กับทหารทุกคน ประการที่ห้า เหตุการณ์ใดในครั้งนี้จะทำให้พวกเราทุกคนมีความรักชาติ มีความเข้าใจในความสำคัญของทหารมากขึ้น ขอให้ระลึกถึงเลือดเนื้อที่พวกเขาหลั่งเสียสละเพื่อประเทศชาติ ตัวท่านเองก็คอยช่วยอยู่ทุกคืนทุกวัน และไม่ได้มีแค่กำลังใจของท่าน ยังมีกำลังอีกหลายองค์หลายคนมาก รวมไปถึงกำลังของพวกเราทุกคนด้วย ทางช่อง Happiness Channel ของเรา ฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า หลังจากนี้เมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติ เพลงชาติไทย หรือเพลงสรรเสริญพระบารมี ความรู้สึกจะเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะเราเห็นแล้วว่า การที่พวกเรายังมีชีวิต ยังมีดินแดนอยู่นี้ ได้มาจากความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เมื่อสงครามเกิด สงครามท่านก็จะสู้แบบนี้ ทั้งกษัตริย์และทหารต่างผ่านเหตุการณ์แบบนี้ มาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย พวกเราถึงมีผืนแผ่นดินไทยอยู่ได้ พอเห็นสงครามจริงๆ จึงรู้ว่าไม่มีทหารไม่ได้เลย และพวกเราก็เสียสละมาก กำลังใจของทหารก็คือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่ต้องปกปัก ปกป้องนั่นเอง ศาสนาคือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีพระมหากษัตริย์ที่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางจิตใจ ที่ทำให้เกิดกำลังใจฮึกเหิมในการปกป้อง อีกทั้งท่านยังเป็นผู้นำ เป็นกษัตริย์ผู้เป็นนักรบ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะต้องคงอยู่มิอาจให้ใครมาทำลายได้เลย พวกเราจะเรียกตนเองว่าเป็นคนไทยได้ ก็ต้องสำนึกในพระคุณ พระคุณของผู้ที่ทำให้เรายังมีผืนแผ่นดินนี้อยู่ ยังสามารถเรียกได้ว่าเป็นประชาชนคนไทย เราจึงเป็นค่าของแผ่นดินนี้ เพราะบรรพบุรุษของพวกเราทุกคน ต้องเสียเลือด เสียเนื้อ เพื่อปกป้องดินแดน เพื่อเรานั้นเอง ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของคำทำนาย สงครามโลกครั้งที่สามของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คำทำนาย มหาสงครามโลกครั้งที่สามของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เคยทำนายไว้ว่า หากฝรั่งเศสโดนโจมตี จะเป็นการจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สาม รวบรวมคำทำนายของหลวงพ่อเกี่ยวกับสงครามใหญ่ไว้ ส่วนคำทำนายที่รวบรวมจากคำพยากรณ์ของหลวงพ่อเรียบเรียงโดยคุณครูคนหนึ่งที่สมัยนั้นเดินทางไปด้วยก็คือ ขอปิดนามไว้ว่าคำทำนายเรื่องเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่โลกเกิดมหาสงครามใหญ่ จะเขียนสรุปรวบยอดเป็นหัวสั้นๆ โดยสังเขปดังนี้ค่ะ หนึ่ง มหาสงครามจะเข้าภายหลังที่ฝรั่งเศสถูกก่อการหลายอย่างหนัก สอง สงครามใหญ่จะเริ่มที่ตะวันออกกลาง นิวเคลียร์ลูกแรกของมหาสงครามกรรม ครั้งนี้จะถูกฝ่ายเสียผลประโยชน์ ยิงไปที่ตะวันออกกลาง กลายเป็นทะเลเพลิงตาย เป็นเบื่อ ผลข้างเคียงจะเกิดรังสีเป็นพิษ และโรคระบาด ลุกลามไปทั่วโลก คนตายเป็นใบไม้ร่วง สาม ทองจะลงในช่วงนี้เท่านั้น หลังจากนั้นทองจะขึ้นสองเท่า และที่ดินจะแพงขึ้นสิบเท่าเช่นกัน ดังนั้นอย่าขายที่ในตอนนี้ ถ้าไม่จำเป็น ห้า คนไทยจะรวยมากในช่วงวิกฤตมหาสงครามใหญ่ แต่ก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างรุนแรง ไม่แพ้ชาติอื่น อาหารยารักษาโรคและเครื่องนุ่งห่มจะขายดี คนไทยรวยขึ้น ห้า จะเกิดภาวะฝนเหลือง ทำให้เข้าป่า อาหารขาดแคลน ผู้คนจะขาดแคลนน้ำและอาหาร จนล้มตายเป็นเบื่อ คนไทยปลอดภัยที่สุดในโลก ช่วงเกิดวิกฤตฝนเหลือง ที่เป็นผลกระทบจากกันนิวเคลียร์ หก บรรยายสภาพคนไทยในช่วงสงคราม จะมีคนหนีภัย สงครามเข้าวัดท่าซุง ถึงกับต้องแย่งที่นอนของสุนัขในวัด จะมีคนหนีภัยสงคราม เข้าวัดสาขาวัดท่าซุงทั่วประเทศ ทุกสาขาล้นไปด้วยคนตกทุกข์ได้ยาก ที่วัดจะมีพระเณรที่ถูกเบื้องบนคัดกรองไว้แล้ว เข้ามาหลบภัยสงครามมากเป็นพิเศษ เพราะต้องเข้ามาร่วมกันสวดมนต์บรรเทาภัยสงครามในครั้งนี้ สถานที่ไม่ปลอดภัยในกรุงเทพ ต่างจังหวัดได้แก่ สถานที่ใกล้สนามบิน ใกล้ค่ายทหาร ใกล้ท่าเรือ และใกล้แหล่งน้ำดิบ บริเวณสะพานใหญ่ๆ กรุงเทพจะได้รับผลกระทบ จากสภาวะมหาสงครามด้วย แต่ไม่รุนแรงเท่ากับภาคอื่น อาชญากรรมจะมีมากตามเขตอำเภอเมืองใหญ่ๆ อภิญญาใหญ่จะเกิดมาก คนที่ถูกจากการเลือกจากเบื้องบนจะสามารถเข้าฌานสมาบัติอันเป็นทิพย์ได้คล่องแคล่ว และจะเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้มาก ภายหลังจากสงครามจบสิ้น พวกอภิญญาใหญ่จะเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พุทธศาสนาให้กับชาวโลกต่อไป สงครามใหญ่จะจบภายในสองปี ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ จะตายฝ่ายละครึ่งโลกจึงจบ ศาสนาพุทธจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง จะมีพระอรหันต์มาก เหมือนสมัยพุทธกาล สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ